กราบสวัสดีค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องพบกับช่อง ก้อยเอ็นเป้เรืองแสนค่ะ ตอนนี้นะคะเช้าๆจังซี่นะคะเนาะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานออก กำลังกายแหน่นิดหน่อยค่ะ ก่อนสิอาบน้ำสระผม แล้วก็สิเดินทางต่อสิเพิ่นสิพาไปเที่ยวไส ตอนนี้ถนนเข้าบ้านเพิ่นก็มีแต่ ไอ้ ดินแล้วก็ฝนตกค่ะ ก็เลยบอกน้องเป้ว่าเอาหินที่มีอยู่น่ะเอาไปถม พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นแบบใด
ไปนู่น
มื้อนี้พร้อมกับคุณแม่ข้างบ้านนะคะเพิ่นมาเล่นน้ำ
อืม สวัสดีครับ
<laughs> คุณแม่ข้างบ้านบุญหลายค่ะเพิ่นก็มาเล่นน้ำนะคะ
อืม
มาถามข่าวถามข่าวว่าไปจั่งใดมาจั่งใดพากันไปเที่ยวไสแหน่ว่าซั้น
อืมไปแล้วบอขนาด <laughs> โมดนะนะ
<laughs> ไปคุณแม่ไปเบิ่งนำกันค่ะ
มีเห็นแล้วบ้านลูกไก่ไป
ตอนนี้นะคะ
นี่เราไปเล่นนั่นตะตะเป้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
มื้อนี้สิเอาหินไป ถมขี้ตมบนทางเข้าบ้านพี่น้องเพราะว่า
ทมดินนี่มันเปิ้น
ค่ะ เพราะว่าหินเพิ่นมันก็หลายนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอามา เอามาเฮ็ดห้องน้ำเอามาเฮ็ดบ้านมันเหลืออยู่ทางเข้าบ้านมันเป็นขี้ตมจั่งซี้นะคะ ก็เอาหินที่เหลืออยู่น่ะเอาไปถมหั้นพอ เข้าออกจะได้สะดวกสบายจั่งซี้นะคะ
มันฮอดช่วงฤดูฝนแล้วพี่น้องมันก็เปื้อนนะฝนตกเนาะน้ำมันมึงเจอก็ก็ย่อมาใส่น้ำมาน้ำก็ไหลเจอแต่ละปี
เขาเป็น
มันอ้าง
มันเป็นห้อง
ปีนั้นก็ท่วมพากันท่วมทุกปีก็ยังคือเก่า
แม่น้อยนี่เก่งเก่งพี่น้องสุดยอดเลย
ปีนไปแน่
พอมาเจอ
ได้ไหม
อ๋อหลานก็เก่งได้หลาน
สาธุโธ
ออกกำลังกายยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มื้อเช้านี่ก็มั่งข้างแปลงแล้วก็มาทมนี่อีก
<laughs>
มันเปิ้นกับไม่นานก็พอดีมาลิ้นกับลานพี่น้องเอ้ย
เออ ดิ้นน้ำลานได้ขึ้นฮอดขึ้นเทิงลานอยู
เพราะว่ามือมาน่ะก็ถามแม่ว่าเออไม่นานมีมาลิ้นน่ะบ่พี่น้องเอ้ย
่ อืม
จมหาตลอด
จมหาดอก
ก็บ่เอ้ยเพิ่นน่ะว่าเออข้างบ้านก็มีแต่แม่นายเพิ่นแล้วเบิ่งแยงมาอยู่
อืม
บ้านหลังใหม่นี่ครับพี่น้องเอ้ย
อืม ถ้าเป็นของขี้เถ้า <laughs> เป็นงานได้ความเด้อ มันชูใช่แล้วก็แล้วเนาะ
ฮะ เข้าออกกันสะดวกเพราะว่ามัน
พูดไปหาพี่ก้อยก่อนเนาะ ได้บ่
ถนนกับแปลนพี่น้องพัฒนาขึ้นมา
เบิ่งตามไปหาเด้อ
บ่ มาเป็นสสมากกับบ่ปานเนาะ ถนนเข้าบ้านก็ใหม่ อย่าลืมนะคะ เบอร์หนึ่ง
รถถ่ายแล้วมันจะเป็น รอ
น่านเห็นบอก
โลโก้
ไหวไหม มามา
ไปตั้งศูนย์ที่ตั้งศูนย์กันมาเลย เป็นบาปไปที่ไปเบิดค่ะ
บ่มีอันบ่มีกระจกแล้วพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าสมัยใหม่สมัยพัฒนา สมัยป่าลื่นห้อย เด็กน้อยลื่นคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ฟ้อนใส่ถนนหนทาง พัฒนาแบบใหม่เนาะพี่น้องเนาะยุคใหม่ยุคพัฒนา แม่นว่าสิมีขี้ตมขี้หยังหินเพิ่นมีอยู่ก็เอามาใส่บ่นี้เพื่อเข้าออกสะดวกสะดวกสบาย มามาพี่น้องมามาเบิ่งบาเป้
เออนะ งาน
ไปจังไดคนคุมงานเนาะ
โอ้ยคุมงานอย่างเดียวสะหินให้มันออก
<laughs> แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นแล้วก็ให้บาเป้เฮ็ดเพิ่นว่ามันเปิ้นบาเป้ก็อยากทมอยู่พี่น้อง ทุกๆปีบาเป้ก็ทมตลอดในนั้นแต่ว่า มันเอาไม่อยู่ยามพ้นแห้งมันก็ยังอ้างแต่ว่านี่ลองเอาหินใส่
มันอ้างอยู่ แต่ว่า หินใส่นี่สิดีค่ะ มันสิแจบกว่า เพราะว่ามันเป็นหนองเป็นขี้ตมนะคะ
ดินนะมันไล่ไปเลย
ถ้าเกิดมีหินมามาทบมาหินมาใส่มันก็สิได้สม่ำเสมอกัน
แม่น
ความแจบความแน่น มันก็ขึ้นอยู่กับหินนี่แหละเนาะพี่น้อง
ตายก็มีตายก็มีอยู่เนาะ
ทรายบ่เอาค่ะทรายฝนตกนี่มันไหลหนีเบิดแต่ว่าหินนี่ยังอยู่คงที่ มามานี่ซอย
ได้แห่อยู่บ่ล่ะ
เอาใส่มาอีกถ้าไปแห่ดีกว่า
ได้แห่อยู่บ่ล่ะ
บอกว่า เป็นสสมาพัฒนาถนน
เพิ่นนะ สร้างว่า
ก้อยเบอร์หนึ่ง เอาใส่อีกเอาใส่อีก
นักเลย
แอบยิ้มพี่น้อง <laughs> มาขึ้นนี่ก็มาขึ้นนี่ก็เป็นแอเป็นแดนเซอร์ให้ค่ะเต้นให้อย่างดี
แดนเซอร์
เอาใส่อีกเอาใส่อีก
อ้าวมันหนักเลย
มันก็มันเป็นล้ออยู่นะคะ
เอาไปพอแล้ว
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
ถอยถอย
เคยจ้างแต่เพิ่นก่อสร้างพี่น้องเอ้ย
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ลองมาเฮ็ดเองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
เอ็ดลอง
บ่ลองก็บ่รู้เด้พี่น้อง
ทำเอ็ดแล้วก็ไม่รู้ว่าสิเมยหรือไม่เมยนะ
ค่ะ กว่าเพิ่นสิได้เงินเนาะเพิ่นใช้แรงงาน
ไปย่างไปเป็นทอดดังใดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง โอ้เก่งแท้สาวดีเด่นนี่เนาะ
เก่งเพิ่นนะ
อืมบ่ลองก็บ่รู้ ฝันเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะค่ะ ที่มอบให้ นี่เด้เนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะ
อืมแบบนั้นแล้ว อืมเป็นว่า
นี่ก็ชอบมันมันออกของสู้
บ่ว่าสิเป็นย่างเข้าย่างออกสะดวกสบาย หินก็บักหลายหนึ่ง
อืม
สร้างเรือนได้เป็นครึ่งหลังพู้นน่ะ
ก็แม่นละปากนี่
ค่ะ
พอแล้ว พอหินนี่ป้าเป้ซื้อไว้ตั้งแต่โดนเลย ตั้งแต่พี่น้องข้างบ้านนี่เพิ่นไปอยู่บ้าน พุ่นละ ย้ายบ้านพี่น้อง เลยเขาเจ้าให้ให้บ้าเป้พี่น้องหินเนี่ยแต่ที่นี้เขาเจ้าบ่ได้ขาย
กันให้เจ้าโอ้ โอ้โหมา
เพราะว่าเขาเจ้าก็สิสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งพี่น้องข้างนี่เพื่อลูกเพื่อเต้าเขาข้างหน้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเลยขายหินให้บ้าเป้ก็เลย ซื้อไว้พี่น้องเพื่อเมื่อหน้าเมื่อไหร่เขาได้เฮ็ดสร้างเขาก็ เอาไปใช้พี่น้องเอ้ย มันก็มีผลดีต่อเฮาอีก
นี่ได้ผลิตบ่อยเนาะ เลิกได้คนพอจะให้ว่าว่า
เมื่อได้ให้ซองเป็นหางเกณฑ์เด้อ
ค่ะ
เข้าอยู่ก็ได้เลย
อืม เอาลองเฮ็ดเบิ่งล่ะแม่บ่ลองก็บ่รู้
พอเด้อรอบเดียวพอเด้อมันเนี่ย
เมยได้
มาพี่น้องมา ขอบคุณกำลังแรงใจเด้อ
เลิกบ่ดิ
เห็นบ่บาดนี้ ย่างก็สะดวกสบายพี่น้อง นี่นะ
มันแน่นดีก็
ฮะ
แน่นนะ
แน่นค่ะ แน่นเดินก็สะดวกสบาย
เป็นจังได
ว่ารถเข้าไป
เมื่อยบ่
ก็
ไม่ได้
ม่วนดีค่ะพี่น้อง
เบิ่งเฮ็ดจนแปะ <laughs> เพิ่นจะออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย
เออหน้า
เพราะว่า เพราะว่าใส่ ใส่แนวลดหุ่นอยู่
เออสมพอดอกนะพี่น้องยังอยากเฮ็ดเนาะ
<chuckles>
เพิ่นน่ะ
ใส่แนวลดหุ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่า
คือเล็กวุ่นแน่เลย
คันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเหงื่อออกก่อนจะได้อาบน้ำนะคะ
รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้ พอแล้ว
นี่ก็สิตรวจตาม
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องพี่ ว่าเป็นจังได๋ แน่นอยู่บ่ล่ะ
แห้งอยู่ค่ะ
แม่นดอก
เชิญเลยค่ะ
มันจะไปแล้วว่ามันจะอะไร เนาะ
ค่ะ
ไปไปทางนี้
ตรงไหนคะ
ยังไม่ได้อันนั้นนะเออมันไม่ได้ขึ้นนะ แน่นแน่น แน่นแน่น
เอาอีกหรือเปล่าคะ
มันเยอะนั่นนะ
อะไรนะ
เป็นน้ำนะเนาะ
ต้องเอาใส่อีกรถหนึ่งตรงนั้นนะ
แม่นครับ
สรุปแล้วก็อีกรถหนึ่งค่ะพี่น้อง
มันมันยังไม่แล้วเนาะ
บ่ฮู้ว่าน้ำหนักสิลดจักขีด
นี่มาใส่บนนี้รถหนึ่งนะ
เวลาขึ้นขึ้นเป็นกิโล เวลาลงลงทีละขีด
<laughs> ใส่หินกับมันแน่นนะพี่น้องเลย
ใส่หินมันก็แน่นละนี่คือเสื้อดินนะ แน่นแน่เลยนี่ ยันมันมาเป็นลูกลูกพี่เขาละเดี๋ยวเขาเนี่ยมัน
มาแล้วนะ เวลาขึ้นขึ้นทีละกิโล เวลาลงลงทีละขีด
ปัญญา
แม่นค่ะ
ลงสัญญาเฮ้ยไม่อยากโลกกินแล้วก็เฮ้ยวูวูแล้วเนาะ
ภารกิจถมถนนเข้าบ้านวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงนะคะ
แม่นพี่น้อง
ไปอยู่บอนไหนกับพัฒนาบอนหันก็คือว่า <laughs> ปั๊มปี ไม่หยุดการพัฒนา
สู้ต่อไป
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง
แม่นครับ สหายกับช่องกุมารซอยพี่น้องเอ้ย บาเป้ก็ว่าสิทุ่มแต่เมื่อวานนี้พา
ค่ะ
ไปเฮ็ดแค่พี่น้องเลยมาเฮ็ดมื้อนี้ตอนแรกว่าสิเฮ็ดยามแลงว่า ไอ้ก้อยเพิ่นสิเฮ็ดตอนเช้าเพิ่นว่ามันบดดี ก็แม่นความเพิ่นอยู่ได
เพราะว่า เฮ็ดอีหยังนะเฮ็ดยามมื้อเช้านี่สิดีค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันซุ่มมันเย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายมาแดด แดดออกแห้งๆเราก็บ่อยากออกนอกแดดเลยพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนมันอ้าว
แม่นครับ ได้ซ้อมภารกิจพี่น้องมั่งข้างแดงแล้วก็มาทม ทางพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ทางเข้าปกติ
ทางเข้าบ้านนี่สำคัญแรงที่สุด เพราะว่าสิเข้าสิออก หรือว่าเป็นทางสัญจรของเจ้าของจำเป็นแรงที่สุด หินเจ้าก็มีจัดการเลย
แม่นครับ อ่าพี่น้องทางกับพักพี่พักน้องไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไลน์ที่หักแพงที่เข้ามาเบิ่ง คลิปพี่ก้อยและคลิปเบาเป้จ้ะพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเช้านี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขสุขคนพ้อกันคลิปหน้า
โดย สบายดี
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอให้กราบงามงามให้ท่านผู้ชมเบิ่ง กันเนาะ
<laughs> อยู่กลางถนนก็จะให้ฟ้อนในล่ำ
<laughs>
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย